สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายทองก็สิพาพี่น้องมา ป่นปลาทู ป่นปลาทูหอม ใส่แม่เป้งมดแดงพี่น้อง ป่น ป่นพี่น้องป่น ก็มีพริกเนี่ย พริกขั่ว พริก หอมกระเทียม ตำให้ละเอียด ตำเสร็จแล้วก็สิมาใส่แม่เป้งลงไป ไปป่นพี่น้อง เอาแต่พอดี บ่ต้องป่นหลาย ไผบ่เคยกิน เคยกินบ่พี่น้อง ป่นแม่เป้ง เอาไปคั่วก่อนเด้พี่น้อง ไปคั่ว คั่วต้มน้ำส้มมันออก มันก็บ่ส้มปานใดดอกพี่น้อง เฮาก็มาตำป่น ป่นแม่เป้ง ใส่ปลาทูหอม แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ลองป่นเบิ่งเด้อ ใช้เวลาหน่อยพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกิน มันแซ่บพี่น้อง จ้ำกับข้าวเหนียว แซ่บอย่างคักเลยล่ะพี่น้อง กินแบบโบราณ ผู้ใดมักละเอียดก็ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่มักละเอียดก็พอโยะๆก็ได้พี่น้อง แล้วก็ใส่ปลาทูเค็ม เอ้ย ปลาทูหอมไป เพื่อความนัวพี่น้อง ใส่ผงนัว อีสานบ้านๆพี่น้อง ใส่รสดีลงไปหน่อยนึงพี่น้อง ก็ยั่วอีกทีนึง หอม หอมแท้ๆพี่น้อง หอม กินกับข้าวเหนียว ตุ้ยกับข้าวเหนียว ข้าวเจ้ากิน โอ้ย กินมื้อแซ่บพี่น้อง หาช้อนก่อน ลุกก็ยาก ไปก็ยากพี่น้อง ชิม อุ้ย แซ่บคักพี่น้อง ป่นแม่เป้งมดแดง ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง หอม คล้ายๆกับเฮาถืกกลิ่นแมงดานะพี่น้อง แม่เป้งมันน่ะตำป่น อุ้ย สุดยอด แซ่บอีหลีพี่น้อง เนี่ย โอ้ย มันจะออก ถืกกลิ่นคล้ายๆกันกับเฮากินป่นแมงดานะพี่น้อง มันจะคล้ายๆกัน อุ้ย แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บ แซ่บ เสร็จแล้วค่ะ ป่นแม่เป้งมดแดง ใส่ปลาทูหอมพี่น้อง หอมแซ่บ วันนี้นี่กับข้าววันนี้จ้ะพี่น้อง มาเด้อ มีไข่ มีแม่ <coughs> เป้งมดแดง แซ่บๆนำกัน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ไผอยาก มากินนำยายทองเด้อ ไปละพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ ป่น หอมบักพริก ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย